สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนหนึ่งร้อยห้าสมัยจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรไม่มีแผ่วเพลงย้านอดกอดอ้ายบ่ได้ล้านแตกภายในยี่สิบเก้าวันผมเพิ่งอัปเดตยอดผู้เข้าชมไปเมื่อล่าสุดวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมายอดการรับชมของ Music Cut Down อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ การรับชมมาวันนี้วันที่ยี่สิบสองตุลาคมเพียงข้ามคืนเพลงย้านอดกอดอ้ายบ่ได้ Music Cut Down ล้านแตกไปแล้วครับณตอนนี้ยอดผู้เข้าชมอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ การรับชมขอแสดงความยินดีกับน้องกีตาร์ด้วยนะครับสำหรับหนึ่งล้านการรับชมและยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับยังคงเดินหน้าฮิตต่อไปอีกด้วยนะครับตอนนี้ได้กระโดดขึ้นไปติดยี่สิบอันดับเพลงฮิตติดชาร์ตจากคะแนนของคนฟังทั้งประเทศทางคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นครั้งแรกในเพลงฮิตติดชาร์ตในอันดับที่สิบแปดณตอนนี้ก็ยังคงขยับความดังความฮิตต่อไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อๆแม่ๆยังคงให้ความรักและความเมตตากับน้องกีตาร์แบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรซองเดอร์ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ